วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ค่ะ เมื่อเวลา 6 นาฬิกา พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ค่ะ นำกำลังเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บูรณาการกำลังร่วมกับพันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลาผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 2 และเจ้าหน้าที่ปปท กระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 5 จุดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อจับกลุ่มขบวนการเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธากรุงเทพมหานคร เรียกรับสินบนจำนวน 9 ล้านบาท เพื่อแลกกับการแก้ไขแบบแนวเขตโครงการถนนเลียบวารี ไม่ให้เข้าไปในเขตสนามกอล์ฟวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับค่ะ โดยเป้าหมายสำคัญจุดแรกอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นบ้านพักของนายพิมพงศ์นายช่างโยธาชำนาญการ กองจัดกรรมสิทธิ์สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครและภรรยา ผู้ต้องหาคนสำคัญของขบวนการค่ะ ทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึง นายพิมพงศ์กับภรรยากำลังนอนพักผ่อนอยู่ภายในบ้าน จึงแสดงตัวเข้าขอตรวจค้น พร้อมกับแสดงหมายจับเข้าทำการจับกุม จากการตรวจค้นค่ะ ภายในบ้านพักเบื้องต้นพบรถยนต์หรูยี่ห้อ Mercedes-Benz 1 คัน รถยนต์ยี่ห้อ Toyota รุ่น Camry 1 คัน พร้อมกับรถจักรยานยนต์ Harley Davidson จำนวน 5 คันค่ะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียด โดยในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาของวันเดียวกันนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะมีการแถลงผลปฏิบัติการในภาพรวมของ 5 จุดอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ